เอา นมัสการครับปู่ครับ โอ้ นะพ่อหลวงปู่โดยบังเอิญ
มาขาย
ผมมาเล่นนำครูบาอาจารย์อยู่นี่แหละครับ
เขียนให้
ก็เลยมาพ้อหลวงปู่ได้โชคแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาแต่
973 ได้เขียนไปหลายตัวเด้อ
เพิ่นมาแต่บ้านเสื่อมธงนะครับ เขียนรถปู่เอาตัวคักๆ นั่นล่ะงวดนี้ โอ้ มาพ้อหลวงปู่พอดี พี่น้อง เอา เพิ่นสิเขียนตัวใดให้ โอ้
ครับ บ่
973 93
บ่แต่นี่
ตัวเดียวเน้นๆ เนาะปู่เนาะ
ยากกันตัวเดียวที่เราได้
โอ้ วางยากับตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
เอาบ่เล่นสองตัว 945
โอ้ย นะครับ งวดเบิ่งหันกับตัวเดียวเน้นๆ งวดนี้ 973 เด้อพี่น้องเด้อ พี่นะ เอา สาธุ สาธุนะครับ หลวงปู่บ้านเสื่อมธงนะครับ มาพ้อโดยบังเอิญอีกแล้วพี่น้อง ได้โชคได้ลาภอีกแล้วนะครับ